ตอนแรกกังวลนะคะว่ายอดวิวจะลดไหม คนอ่านจะลดลงไหม แต่พอเราลงขายแล้วผลตอบรับที่ให้กลับมาคือเยอะมาก นักอ่านเยอะขึ้น ยอดวิวก็เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีรายได้เข้ามาด้วย มากกว่าเงินเดือนที่เราเคยไปทำเป็นงานประจำอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุประวีณ์ พิมพ์แก้วค่ะ เป็นนักเขียนนิยายเรื่องข้าเลี่ยงหลินค่ะ ใช้นามปากกาว่าสุประวีเป็นแม่บ้านค่ะ อยู่เฝ้าบ้านไม่ได้ทำอะไรเนาะ เราตกงานช่วงโควิด แล้วเราก็มีเวลาว่างเยอะ เราก็เลยลองลงมือทำดู เพิ่งเริ่มเขียนนิยายค่ะ ช่วงต้นปีนี้ค่ะ เขียนได้ประมาณสิบตอนค่ะ ก็มาลงในเว็บ Dek-D ช่วงปลายเดือนมกราค่ะ ทั้งนักอ่านยอดวิว แล้วก็คอมเมนต์ ก็ถือว่าเยอะมาก เยอะเกินที่เราคิดไว้คาดหวังไว้ค่ะ ตอนแรกไม่ได้คิดที่จะลงขายอะไรเลยค่ะ แต่ว่ามีนักอ่านเข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากให้เราเขียนตอนอ่านล่วงหน้าค่ะ ตอนแรกก็มีแค่ประมาณคนเดียวสองคนอะไรเนี่ยค่ะ แต่ว่าพอเราลงนิยายไปเรื่อยๆ มีคนที่เขาอยากอ่านก่อนล่วงหน้าอย่างเงี้ยเยอะขึ้น เราก็เลยตัดสินใจลงขายตอนอ่านล่วงหน้าค่ะ ตอนแรกกังวลนะคะว่ายอดวิวจะลดไหม คนอ่านจะลดลงไหม แต่พอเราลงขายแล้วผลตอบรับที่ให้กลับมาคือเยอะมาก นักอ่านเยอะขึ้น ยอดวิวก็เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีรายได้เข้ามาด้วย ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีรายได้จากการเขียนนิยาย เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเขียนค่ะ แล้วก็เป็นเพราะนักอ่านเขาให้โอกาสเราขาย เราก็เลยมีรายได้ตรงนี้ค่ะ รายได้ก็ช่วงแรกๆจะเป็นหลักพันค่ะ ตอนนี้รายได้เราเข้าหลักหมื่นแล้ว มากกว่าเงินเดือนที่เราเคยไปทำเป็นงานประจำอะค่ะ มากกว่าเลย เรามีเงินที่พอจะเอามาเก็บได้ค่ะ แล้วก็ใช้จ่าย สามารถซื้อของที่เราอยากได้เนี่ยซื้อได้ตามใจเราเลย คิดว่ามันเป็นอาชีพได้นะคะ ถ้าคุณมีจินตนาการ มีเรื่องที่ตัวเองอยากอ่าน ถึงจะไม่มีประสบการณ์เลยก็สามารถลองลงมือทำได้นะ เราก็ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีอะไรเหมือนกัน มีแต่แบบประสบการณ์ที่เราอ่านมาเงี้ย แล้วเราก็มีความคิดอยากจะอ่านนิยายแบบเนี้ย เราก็เลยลงเขียน อยากให้ลองกล้าก้าวเข้ามาเป็นนักเขียนดูนะคะ